บ่ถ่าเลยเว้ยมื้อนี้ว่าเชฟก็ได้บ่ถ่ากันแหน่
โอ้เฝ้าครับเฝ้าครับเฝ้าครับเฝ้าหิวเขาครับมื้อนี้
หิวข้าว
ครับผมเมนูเร่งรีบครับ
เมนูเมนูเร่งรีบ
ครับผม
เฮ็ดอิหยังล่ะเฮ็ดเฮ็ดหยังกินนี่เฮ็ดหยังกินเฮ็ดหยังกิน
ข้าวคั่วครับ อันนี้ลาบหมูครับลาบหมูสูตรสูตรสูตรโคราชครับ
ลาบหมู สูตรโคราช
ครับผม
ใส่แต่ข้าวคั่วนี่บ่
ข้าวคั่วกับพริกผงครับ
ผงนัวนี่
ผงนัวก็จะเดี๋ยวตามด้วยขั้นต่อไปครับผม
โอ้ยเจ้าของมันคือหลายแต่บินส่วนซานส่วนซานอยู่
อะไรครับผมผงนัว
อันไหนขาดบ่ได้
นี่ครับผม
ผงนัว
ครับผมอายิโนโมโตะ
โอ้โฆษณาให้เพิ่นพร้อมเนาะเฮาเนาะ
ครับผมโฆษณาให้พร้อม
ฝากติดตามช่องกันแหน่ฝากติดตามช่องกันแหน่
ฝากติดตามช่องนะครับเด้อ
ช่องอิหยังก็ช่องไอ้
ช่องอ่า
กับข้าวแสนธรรมดาอยู่บ้านฉันนี่ละ
กับเขาแสนธรรมดาครับ
เออกินง่ายๆเนาะเฮาเนาะ
นม ครับผมกินง่ายๆ
มีหยังก็กินไป บักนาวมีบ่บักนาว
มะนาวมีครับผม
เอาจวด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 เข้าไป
ปลูกโดยธรรมชาติ มะนาวอินทรีย์ครับ
บักนาวอินทรีย์บ่มี
ครับผม บ่มีสารพิษหยังเลยครับ
บ่มีสารพิษหยังเลย
แล้วก็บ่มีความสมพร้อม <laughs>
<laughs>
ผมจะหน่อย
เอาบักนาวไปตัดส้ม
ครับผม
ห่วยคือว่า คือว่าจั่ง
เพราะว่ามันผสมครับ
มันบ่ส้ม <laughs> เฮ้ย
อืม
น้ำปลาน้ำปลาใส่ลงไป
น้ำปลา จักสาม
น้ำปูน้ำปลา จากสามเนาะ
สี่ช้อน ครับผม
มีสูตรบ่นี่มีสูตรบ่
มีมีครับมีครับมีครับ
ตวงไว้เรียบร้อยแล้วบ่นี่
ตวงไว้เรียบร้อยครับ
โอ้ยแมงวันก็หลายให้สะอ่อนแต่แมงวันนี่ล่ะ เอาละ
ท่าน ท่านผู้ชมครับทั้งวันเนี่ย
ไม่เอียงเหรอ
ท่านผู้ชมครับ
ท่าน ท่านผู้ชม เฮ้ยพามาเลย
ใช้น้ำใช้น้ำไปแหลกหน่อยวะ
เอาคนคนคนโอ้ยอยากเห็นหน้าตาเลยนี่
การค้นนี่นะครับ
อันไหนก็
แซ่บบ่แซ่บขึ้นอยู่กับการค้นนี่นะครับ
บ่แม่นอยู่ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมบ่
<laughs>
เอาซิมซิมเบิ่งจักบาทได้นี่ ซิมถอ
เห็นบ้าง
เป็นไหน ดังๆ
ครับผม
ขาดส้มบ่อีหลีวะ
ผัดสมครับผมแม่นครับ บักนาวเฮานี่บักนาวเป็นบักนาวที่ตัดสมครับ
บักนาวตาส้ม
ครับผม
ส่งงานขุดต้นมาใส่เลยเป็นยังครับ
เตะหมากว่าส้มไปขุดต้นมาใส่เลยเหรอ
ครับผม
น้ำปลาอีก บ่แม่นมาจากรายการอิหยังก็ซ่อนน้องคำบ่บ่หรือมันแต่เชฟบ่นี่
เชฟเชฟกระทะหัวครับ
เชฟกระทะหัว
ครับ เฮ้ย
เป็นไง
ครับผม
เอาจวดใส่ผัก
อย่างนี้ครับ
จังเอาคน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  หิวแล้วนี่
อืมยอดยอด
ตักขึ้นมาเบิ่งอย่างน้อยนี่ตักขึ้นมาเบิ่งอย่างน้อยนี่ เป็นไง รสชาติให้จักคะแนน
สิบครับ
รสชาติให้สิบ โอ้สีสันก็ให้สิบคือกันนั่นล่ะเอา